วิชาอะไรครับ ที่เราเรียนมาพระถามว่าเราเรียนวิชาอะไรบ้างในโรงเรียน เออครูสอนวิชาอะไร อังกฤษคณิตภาษาไทยสังคมวิทย์เออ อันเราเรียนในโรงเรียนใช่ไหม เรียนในโรงเรียนแต่วิชาที่เราจะเรียนเนี่ย วิชาที่เราจะเรียนนี่ไม่ใช่วิชาเออทั้งหมดที่ว่าเป็นวิชาอะไรครับ ที่เราบอกเรียนเดียววิชานั้นวิชานี้วิชาอะไรอ่ะ วิชาอะไร วิชาประสบการณ์เราบางคนก็มาเรียนในโรงเรียนกันนะประสบการณ์ วิชาอะไรครับ วิชาความรู้ ไม่ใช่วิชาความรักใช่ไหม บางคนนี่ไปเรียนวิชาความรู้แม่ส่งให้ไปเรียนพ่อส่งเรียนวิชาความรู้ไปหาวิชาความรู้เรียนไปเรียนมาไปหาวิชาความรัก ปอนเลยวิชาความรู้ลงตุ่มเลย ทิ้งเลยใช่ไหม วิชาที่เราที่เราเรียนมาทั้งหมดเขาเรียกว่าวิชาอะไร วิชาการใช่ไหม วิชาการกระทรวงศึกษาธิการในบังคับบังคับให้เรียนเลยวิชาการมีอะไรบ้างไอ้คนนี้แต่วิ เออไม่ผิด อูเองอูเองนะเออไม่เปื้อ เราเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมว่าทำไม การเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมก็เปรียบเหมือนกับการการการทำข้อสอบ ก่อนจะทำข้อสอบต้องทำอะไรก่อน อ๋อเตรียมกระดาษคำตอบ หยิบปากกามากันกันก่อน <laughs> อืม เออ ก่อนจะทำข้อสอบต้องทำอะไรก่อนครับจึงจะลงสอบได้ อืมเรียนมาก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันก่อนที่จะทำกรรมต้องเป็นยังไงก่อน ต้องเรียนรู้ก่อนใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่เรียนรู้มาก่อนก็เหมือนทำข้อสอบนั่นแหละ เพราะถ้าเราไม่เรียนมาก่อนก็ไปเลือกข้อไหนตอบข้อไหนกาข้อไหน ข้อติดพิษอะไรอุตริไปเลือกข้อติดพิษ ไอ้ข้อที่ถูกมันไม่เสือกไปเลือกเออไปเลือก เออเออมันไม่เลือก มันไปเสือกไปเลือกข้อผิดอันนี้ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม